สวัสดีค่ะเพื่อน วันนี้นกมี การทำซอสนะคะก็เรียกว่าทำซอสให้ดูนะคะ เพราะว่านกจะทำกับข้าวนะ ซอสนี้ก็คือซอสน้ำมะขามนะคะ แล้วก็ ทำน้ำมะขามเอาไว้นะแล้วก็ใส่ จากน้ำมะขามนะเป็นน้ำจากน้ำมะขามแล้วก็ ใส่น้ำตาลมะพร้าวนะ ก้อนหนึ่งคือเขาจะประกบกันนะแล้วก็ใส่น้ำตาล ทรายด้วยนะ แล้วก็มีเกลือนะคะใส่3อย่างนะเพื่อน เนี่ยน้ำตาลทรายก็ประมาณนี้นะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บก็น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลโตนดก็คือนะ2ก้อนนะ2ก้อนแล้วก็ใส่เกลือนะเพื่อนแค่นี้นะ นกทำไว้เดี๋ยวจะทำกับข้าวนะคะ ก็ปล่อยให้เขาเนี่ยค่ะขึ้นฟองแสดงว่าเขาข้นเกือบได้ที่แล้วนะคะต้องขึ้นฟองแบบนี้นะคะ นี่คือกุ้งนะคะกุ้ง เดี๋ยวนกจะทำเมนูนะคะนกจะเข้าเตาอบก่อนนะคะให้นกใส่ น้ำมันไปก่อนนะคะน้ำมันนะ เข้าแต่เตาอบเล็กน้อยนะเพื่อน กุ้งก็สุกแล้วนะคะเพื่อนแต่นกจะเอาลงไปทอดอีกนะคะ เดี๋ยวจะเอาคลุกแป้งนิดหน่อยนะคะ นกเอาคลุกแป้งแล้วนะเพื่อน พอน้ำร้อน คือ น้ำมันร้อนเนี่ยก็จะเอาลงทอดนะ ทอดไม่นานมากนะเพื่อให้กรอบเท่านั้นเองนะ นี่ก็ทอดแล้วนะคะ อันนี้นกผ่าหลังนะคะ ผ่าหลังเรียบร้อยแล้วเพื่อน นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะเพื่อน เสร็จแล้วนกก็จะเอา น้ำ ซอสมะขามราดเลยนะคะ ราดเลยค่ะราดเลย ปกติจะเหนียวเหนียวหนึบเลยนะคะแต่พอดีมาตั้งไฟใหม่นะ ก็จะราดนะคะ รสชาตินี่ตามเราชอบแล้วนะคะ เปรี้ยวหวาน เค็มนิดหน่อยนะ แต่จะเปรี้ยวนำหวานนำนะเพื่อน เพราะว่าฝรั่งนี่ก็จะชอบมากนะพวกรสชาติเปรี้ยวๆแบบนี้นะ กินร้อนๆอร่อยค่ะ เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะเพื่อน กุ้ง น้ำมะขามนะกุ้งทอดน้ำมะขามนะ เสร็จสมอารมณ์หมายไปแล้วนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ แต่รสชาตินี่ บอกได้เลยนะคะว่า สวยงามกว่าท้องเรื่องนะ <laughs> เพราะว่าอร่อยค่ะเพื่อน น้องก็โรยด้วย กระเทียมเจียวแล้วก็หอมเจียวนะคะอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ เช่นเคยนะคะเพื่อนถ้าชอบคลิปนี้ก็นกก็ฝากเช่นเคยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแล้วอย่าลืมคอมเมนต์นะคะคอมเมนต์ค่ะแล้วไง เราพบกันในคอมเมนต์นะคะเพื่อน love love ค่ะ enjoy ค่ะเพื่อน